อ่า รถไฟฟ้ารถไฟฟ้ารถไฟฟ้าบ้านเขา เออ เออ นี่บริเวณรอบๆนะคะของเมือง ใครวิ่งมา อ่ายืนคุยกับ แขกนะครับคุยกับฝรั่งนะคะ อ่า นะคะบริเวณรอบๆนะคะของบ้านเขาต้องบอกว่าเมืองนอกดีอย่างที่ว่า อากาศเขาดีอ่ะ แล้วเขาก็ไม่วุ่นวายอันนี้คือใจกลางเมืองแล้วนะคะของอิสตันบูลนะคะ รถเขาไม่เยอะเหมือนบ้านเรานะคะ นะคะตุรกีอิสตันบูล บรรยากาศรอบๆนะคะ เห็นไหมเขาจะขี่ โอเค เอ๊ะรถไฟฟ้า มาแล้วมาแล้วรถไฟฟ้าพี่นัท เอ๊กับรถไฟฟ้านะคะ เอ๊ เออเห็นไหมด้านบนเขาจะใช้เห็นไหมคะ นี่นี่นี่ อ่า อากาศเย็นนะ บ้านเมืองเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เขาจะเดินทางกันรถไฟตลอดนะคะ อ่ารถไฟบ้านเขา นี่รถโดยสารบ้านเขา มาแล้ว มาแล้ว อ่ารถไฟ อ่า เรากำลังจะไปทานข้าวกันนะคะ เป็นร้านขึ้นชื่อของอิสตันบูล ที่นี่ก็จะเป็นประเภทแขกขาวนะคะ เห็นไหมรถไฟจะมาตลอดเลย เห็นไหม เขาจะเป็นรถไฟฟ้านะคะ โอเคปั๊บ
Buyurun, hello, welcome.
Hello.
Please, fish, kebab, meat, chicken.
โอเค นี่ขนมบ้านเขา ก็จะเน้นเป็นถั่ว